ส่วนตัวคัน เอ้ย ส่วนตัวรอกนะครับ เมื่อกี้คัน อันนี้รอก Daiwa STEEZ A เอช แอล ซี นะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ STEEZ A Hyperdrive เอช แอล ซี อื้อหือ มันกัดแต่มันวัดไม่ติดอะตัวน้อย
ลอยอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้ก็จับไม่โดน ถ้าตกยาวแท้มันจะได้แต้ม ลอย
คลิปก่อน อ่ะ เปิดคลิปก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ ก็ มากับณตุลนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ คนนี้นะครับกำลังทำช่องอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าน้องทำช่องอะไรไว้นะครับ ก็เกี่ยวกับตกปลานี่แหละครับ ตกปลาสายคลองเนาะ ส่วนใหญ่เป็นสายคลองสายบึง ปลาช่อนมาอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนวันนี้ไม่ใช่คลองนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วย สะพานนะครับ สมเด็จเอกาทศรสนะครับ ก็เป็นสะพานในจังหวัดพิษณุโลก แม่น้ำที่เห็นข้างล่างนี่ก็เป็นแม่น้ำน่านนะ แม่น้ำน่าน เดี๋ยววันนี้ภารกิจคือจะลองมาเคาะไอ้ส่วนผมเล่นป๊อปนะ อ่า ป๊อปแล้วเป็นล่าตัวแพงหน่อยนะตัวละสามร้อยขาดไม่ได้เลยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเคาะดูเผื่อจะมีตัวนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากนาๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ ว่าจะได้ตัวเปล่านะวันนี้ โอเค ลุยเลย หมายสวยรวยโปรนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ นวง ตั้งไว้สักเบอร์ห้าก่อนนะครับ ลอง หัวดู การตีก็ตีอย่างเงี้ย ตีเรื่อยๆนะครับ เคาะป๊อปหาตัวนะครับ เผื่อเจอกระสูบฝูงเล่นน้ำอยู่นะ มันก็เป็นไปได้หมดนะครับสำหรับผมนะ แม่น้ำน่านในความจริงเนี่ยเคยตกช่วงอุตรดิตถ์นะครับ ก็เคยเจอตัวนะครับ แต่ว่าพลาดโอกาสนะครับ แล้วผมก็ไปซ้ำอีกหลายวันนะนะ แต่ก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นปลาที่ นะครับ มันเปลี่ยนฝูงเปลี่ยนอะไรไปเรื่อย มันไม่ได้อยู่ที่เดิมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เออ แต่ก็ไม่เจอมันอีกแล้วอ่ะอันนี้อยากเจอเรื่อยๆนะฮะสำหรับกระสูบนะ เพราะมันกัดเถื่อนนะครับ ยิ่งเล่นป๊อปเนี่ยโหกัดแบบ กัดแรงมากนะครับ ตูมนะ เห็นในคลิปนะ เป็นอะไรที่แบบ ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันนะสำหรับน้ำแบบเนี้ยนะจริงไหมน้ำใครจะคิดว่ามันจะมีแบบ มีปลา เอ่อยังไม่ได้บอกอุปกรณ์ยังไม่ได้บอกอุปกรณ์ใช่ไหมนะสำหรับอันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ แต่ว่าบราซอนนะครับ ห้าขีดสิบสองปอนด์หกฟุตสี่นะครับ สองท่อนนะครับตัวโซลิดนะครับ เหมาะกับการมาเอาเล่นงานป๊อปงานอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวคันไอ้ส่วนตัวรอกนะครับเมื่อกี้คันนะอันนี้รอกแต่ว่า Steez A เอช แอล ซี นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Steez A Hyperdrive เอช แอล ซี นะครับ ก็เหมาะกับงานแบบ cast ไก่นะครับ Hyper Long Casting นะครับ หวดอย่างเดียว นะครับสาย พี อี สาม นะครับ วาย จี เค พี อี สาม นะครับ ช็อคหน้านะครับสี่สิบปอนด์ ช็อคสี่สิบนะ พี อี สาม ช็อค Dual นะฮะ grip เป็น V grip นะครับ V Snap ของ Decoy นะ ประมาณนั้นรายละเอียดเบื้องต้น มาแต่เช้านะวันนี้นะเสียงอู้อี้นะเพิ่งตื่นนอนไม่ใช่อะไรนะ เฮ้ยตามมาไหมเนี่ย เนี่ย ตามมาเปล่า โอเคต่อที่หาก่อนนะ อ่ะตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาอีกหมายนึงนะครับซึ่งเป็นหมายนะครับ เป็นหมายมหาชนอีกหมายหนึ่งนะครับนี่ก็คือ สะพานธรรมบูชานะแล้วกล้องเห็นนะ หมายนี้เดี๋ยวลองมาไล่ตัวดูว่าจะมีกระสูบไหม ก็หาพวกปลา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 น้ำไหลอะกระสูบอะไรเงี้ย เล่นเป็นเพนซิลขอบมานะ เอา อืม ไกลอยู่นะ ค่อยๆแบบเจิกๆมา มีปลานอนอยู่ฝั่งเนี่ยเอาแน่เลื้อยไปเลื้อยมาอะไรเงี้ย นะครับหนุ่มใช้ระดับสี่นะลองดู มันจะเลื้อยเงี้ยจึ๊บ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 เรื่อยๆเงี้ยนะ เออไม่รู้ปลามันสนใจได้ไงเหมือนลูกปลาเปล่า มันหมายยากเหมือนกันนะเนี่ย ที่จะได้ตัวนะเออ มันเป็นอะไรที่แบบ จะว่าง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากมากเลยเนี่ยคือมันง่ายตรงตีนะครับแต่ยากตรงที่จะแบบ ทำไงให้ปลากัดเนี่ยแหละนะครับ ผมก็เป็นเดือดำตื้นนะความจริงมันเขียนว่า float แต่จริงมันดำนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็น Shallow Stream เอส เอส อาร์ นะครับ เป็น Shallow อะไรฮะเป็น Shallow แอคช้าหน่อยนะครับจริงๆก็เป็นคล้ายๆ pencil เนาะถ้าจริงมันเลื่อยไปเรื่อยมา เฮ้ยมีขึ้นน้ำมานะ มีขึ้นน้ำตาม มีน้ำปลาอะไรมา เฮ้ยมันขึ้นน้ำตามมานะครับเมื่อกี้ ปลาดุกอ่ะ อ่ะก็ตอนนี้นะครับก็ธรรมบูชเอ้ยไม่ใช่ธรรมบูชาอ่าสะพานพระราชวังจันทร์นะครับก็ไม่มีตัวเลยเงียบกริบนะครับตีมานานมากแล้วนะครับแต่ผมจะลองเปลี่ยนหมายดูนะครับไม่รู้จะไป กับน้องตูนต่อนี่ที่อ่า ธรรมบูชาหรือเปล่าที่เป็นคลอง ถ่ายสติวัชั่นคลองนั่นแหละนะก็เผื่อว่าถ้ามีน้ำอาจจะมีตัวนะครับแต่ แต่เบื้องต้นเนี่ยครับสำหรับแม่น้ำน่านตอนนี้ไม่ work นะ น้ำมันแดงมันขุ่นนะครับแล้วหาตัวยากนะครับ เออเดี๋ยวผมอาจจะอ่อนนี้ก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยตามนั้นนะหาทางขึ้นก่อน อ่ะก็ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนหมายนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ธรรมบูชาสิบห้านะครับก็เป็นหมายสตรีทปลาช่อนคลองนะเดี๋ยวลองดูว่ามีตัวหรือเปล่านะหมายก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับชุดเดิมนะครับไม่รู้ที่เหยื่อเบาได้เปล่านะเหยื่อมันเป็นตอนนี้เบ็ดเป็นเท็กซัสมันนะสามกรัมนะครับ สามกรัมกว่าๆลองดูดีกว่า โอ้โหเมื่อกี้มีไซบอสอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมเจอไซบอสอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ หายไปแล้ว โอ้ อยู่ตรงมันอยู่เลยนะ สตรีท เอ เอช แอล ซี เนี่ย E H L C นะวันนี้นะ ไม่ใช่ลอกตีอย่าเบานะ จะตีไม่ค่อย ไม่ค่อยพิ้วนะก็ขอโทษนานาด้วยเด้อ นานาจะแบบเอ้ยทำไมตีไม่ค่อยพิ้วใช่ไหม มันไม่ใช่ลอกตีอย่าเบานะแล้วก็ พี อี มันเส้นใหญ่นะครับ ไม่มีผลหลายอย่างนะครับ ก็ยังคงต้องหาตัวไปเรื่อยสำหรับปลาช่อนนะครับ อือหือ อือหือ โอ้ยดูเซตเบรก หมดท่าเลย เบรกหวานเลยทีนี้ โอ้ไปตก อืม เซ็ง เรามันเป็นป่วยๆไงมัน <laughs> กลายเป็นตีไม่มันไปเลยวันนี้ โอ้ลูกปลาช่อนนี่ว่ะ
ใช่ตัวใหญ่แล้วอ่ะแม่ ไม่โดนพิษก็โดนไปแล้ว
เออ ใหญ่มาก
น่าจะโดนไปแล้วแหละลูกมันโตขนาดนิ้วก้อยแล้วอ่ะ
เออ ไอพวกเด็กพวกนี้มันไม่ตกกันหรอวะเนี่ยอยู่ตรงนี้ทุกวัน แต่ไม่ชอบไม่เด็กมาขอเหยื่อแหละ
ไม่มีแล้วตอนนี้เงียบเลย
แต่พี่ก็สวนไปนะบอกเอ้าครั้งที่เราให้ไปใช้แล้วเนี่ยยังเอ้ายังให้ขอทำไม <laughs> เงียบเลยไม่ขอ <laughs> ก็จริงอ่ะ ก็ใช้ก่อน ใช้ก่อนค่อยมาขอใหม่ ไอ้พวกนี้คือกะขอกูกลับไปเก็บไปขายมาเนี่ย
ขายให้เพื่อน
เออเอาไปขายเพื่อนปะวะ ก็ตีได้อยู่นะแต่มันแบบ มันตีไม่เพลินอ่ะ ตีออกอยู่แต่ตีไม่เพลิน มันก็จะได้พวกท่าที่ใช้แรงเยอะๆอ่ะ อย่างพิชชิ่งอย่างเงี้ยท่าที่มันต้องกระชากอยู่แล้วอย่างเงี้ยอ่าได้แต่ถ้า
ตัวนินตัวสวยอยู่นะ
ฮะ
ที่เขาทอดแหได้เมื่อกี้
อะไรอปลาช่อนเหรอ
ตัวอะไรไม่ขาดดูได้เลยนะ
เมื่อกี้ก็เห็นว่าอยู่มีไซส์อยู่มันว่ายเข้าท่อไป
อืม
มันตอนลงลงตรงนี้พอดีไงมันเห็นมันปูมเข้าท่อไปเลยเมื่อกี้
ไอ้ตรงที่ผมดึงขาดก็เหมือนกันอะพุ่งไปเมื่อกี้ปากท่อเลย
หลอกแมงสายคันมือ พักกินข้าวฮะตอนนี้นะครับ ไม่ไหวนะครับ เดินตกมานานร้อนเนี่ยน้าตุ้นก็ยังตกอยู่นะ <laughs> ผมพักก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อน นะครับทำทำบูชาสิบห้านะครับก็หมายนี้ก็มีร้านข้าวอะไรตามสั่งนะกินได้ราคาตามนี้ อืม อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานี บ้านเต็งหนามนะครับเป็นหมายนะครับ ตกปลาช่อนนะฮะ ผมเห็น target หนึ่งตัว นะครับแต่ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเปล่าแต่ผมเห็นนะครับถึงก็ต้อง ลองสุ่มดูก่อนเลยนะไม่ได้สุ่มหรอกลองดูว่ามันจะกินเปล่า นอนอยู่แถวๆแถวๆเนี้ย ไม่กินไหมยังเคี่ยวอยู่นะ อยู่ใต้กอไม้นี่แหละ โอ้โห เอาจนได้ว่ะ ตรงไหนเลย
นู่นน่ะ
ตัวโคตร
ตรงที่เป็นแหน
โอ้ยตัวโอ้โห
ตัวสวยเลยนะครึ่งโลมีอ่ะตัวเนี้ย
อืมอืมอืมยาวน่าจะใหญ่สุดตั้งแต่ตกมันได้แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะใช่ไป
แต่ตะคอเนี้ย
ไปบ้านก็ตามแล้ว <laughs> ใช่
ตามแล้วใช่ไหม ได้ได้นะ จัดเลยได้คลิปแล้ว
ได้ได้คลิปแล้วได้ช็อตแล้วตามมาเป็นคลื่นเลย อ่ะนะ
<laughs> ใช่ไหม
ความอดนั่นเลยนั่นเลยรู้จักปลาช่อนปะเนี่ย
เฮ้ย
นี่
ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
อ๋อ
ชั่งน้ำหนักดิชั่งน้ำหนัก
อ๋อช่างมันหน่อย
เฮ้ยวัดวัดนี่ดีกว่าวัดความยาวดีกว่าใช่
วัดความยาวดีกว่าจะได้ยาว
เพราะว่าจะได้เก็บเป็นสถิติไว้
เต็มปากฮะตัวนี้
ไม่ผมไม่ค่อยอยากตกหรอกปลาช่อนน่ะ
นี่
ขี้เกียจตกวันนี้
ไปดูคลิปก็ได้เขาเขาไปงัดชะโดมา
เขาขี้เกียจตกใช่ขี้เกียจตก
เห็นไหมความยาวครับ
มาเดี๋ยวมาวัดความยาวกันนะครับ ชึบ หืม ที่เห็นก็ชะโดเลยนี่หว่า
อืม
ดูดิ เนี่ยดูนะครับของน้องตุลนะครับมาตุลนะสามสิบเจ็ดจุดห้าเซน
อือหือ
นะ ตีสักสามสิบแปดก็ได้มั้งเนี่ยไม่ดูนะเออสามสิบเจ็ดจุดห้าสามสิบแปดเซนนะประมาณนั้น ไซส์นี้คนนี้เลยนะ
นี่ ก็
เรียบร้อยโอ้โหวันนี้เอ้ยส่วนวันนี้ก็ไม่แห้ว
ไม่แห้วแล้วครับรอดแล้ว
อาจจะ รอดแล้วโอเคปลดกันว่ากันไป เหมือนจะมีตัวนะใช่ช่อนปะ กัดด้วยเฮ้ย อะไรวะ
เยอะมากมาเลย
อืมไม่ได้เลยวะ มันกัดแต่มันวัดไม่ติดอะตัวน้อย
กัดวัดลอยหลุดไปอีกตัวเห็ดอีกตัวเมื่อกี้ก็กัดไม่โดน เอากบยาวมาใช้ไหมนั่นเลยเผื่อได้แต้ม นี่ไง
เลยวะ มันกัดแต่มัน วัดไม่ติดอะตัวน้อยอะ
ตัวเห็ดอีกตัวเมื่อกี้ก็กัดไม่โดน เอากบยาวมาใช้ไหมนั่นเลยเผื่อได้แต้ม
ได้เลยวะ มันกัดแต่มันวัดไม่ติดอะตัวน้อย
วัดลอยหลุดไปอีกตัวเห็ดอีกตัวเมื่อกี้ก็กัดไม่โดน เอากบยาวมาใช้ไหมนั่นเลยเผื่อได้แต้ม นี่ไง
อย่าหลุดเด้อ ได้อยู่ อืม เฮ้ยน้อยก็ไม่แห้ววะ
ไม่แห้วครับ
เออแม่งแต่มันตัวอย่างเงี้ยมันไซส์อย่างเงี้ยมาหลายตัวแล้วผมไล่ตีไล่เช็คมันอยู่
ตรงท้ายคลองอะไรเยอะ
อืมนี่ปล่อยอย่างเดียว โหนี่ มาดู
มาจะรอดคู่ครับวันนี้
หลอดคู่นะ
มาจะกลับแล้ว
อืมระวังมันจะกัน
พอดีเลยเสียดายไม่ได้ถ่ายนี่ เล็ก
ตัวเล็ก เออ
เดี๋ยวต้องซูมแบบซูมซูมเลย
ต้องซูมหน่อยนะต้องซูมหน่อยนะตัวนี้นะนี่วันนี้ดูดูด้วยไม่ใช่ลอกตีอย่าเบานะครับสำหรับสายได้ว่าจะรู้นะนี่ตีอย่าหนักเอามาตีเท็กซัสอะคิดดูดิ
นี่ เขาใช้ พี อี สามอ่ะ
พี อี สามอะ
คนอะไรใช้
ก็บอกแล้วว่าวันนี้
พีอีสาม มาตีเท็กซัสโอ้โห
โอ้โหก็บอกวันนี้ว่าตอนแรกชวนกันไปปลาแม่น้ำสักพักแห้วปุ๊บ <laughs> กลับมาเล่นช่อนก็ได้
เปลี่ยนแผน
อุปกรณ์ไม่เอื้อเลยครับวันนี้แต่ก็ยังรอดแห้วนะครับ
แช่น้ำก่อน ถึงไหมนี่
เอาไปไหมด้วยไหมล่ะไอ้เนี้ยเขากินไหมแต่มันตัวน้อยเกิน
พอมั้ง
มึงปล่อย
เขาไม่เอาหรอกมั้ง
เนาะน้อยไปนะโอเคเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับ โอ้แต่ปลาเยอะปลาเยอะมากนะครับ อ๋อ
แล้วเหมือนไม่มีคนมาตีเลย
วันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อยเออไม่ค่อยมีคนมาตีเนาะแถวนี้เนาะ แต่ว่าไอ้พวกบัวนี่คือชาวบ้านแถวนี้เขาน่าจะเป็นรวมต่างกันช่วยวางไว้นะครับ อ่าสำหรับผมวันนี้นะครับ ก็ พอละ <laughs> แบตหมดแล้วนะถ่ายตั้งแต่เช้าตอนนี้เที่ยงดูแดดดูแดดดูแดด นะอยากจะเที่ยงแล้วนะครับสำหรับผมกับน้าตุลก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะน้าตุลเนาะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ของน้าตุลนี่คือได้ผลงานนะครับจะเอาปลาไปขายน่าจะสัก ครึ่งโลได้ความจริงจะขายได้สักห้าสิบก็ได้แต่บอกคนกันเองจะปล่อยสามสิบพอ ก็ตัวเนี้ยที่ว่าในคลิปที่ว่าถ่ายความยาวสามสิบเจ็ดจุดห้าเซนนั่นแหละโอเคสุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับช่องผม Tananuruk Street Fishing และก็ช่อง
ที ยู แอล Fishing
โอเคไปด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไป